ต้องติดตามความคืบหน้ากันด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่มีความสำคัญนะคะกับเหล่าบรรดาทหารด้วยเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันแรกเช่นเดียวกันนะคะในการประชุมค่ะผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งแรกโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ได้ย้ำทุกเหล่าทัพปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นเอกภาพด้วยสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติตามรถแมพขับเคลื่อนประเทศค่ะพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดแถลงผลการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งแรกภายหลังการแต่งตั้งยกย้ายว่าได้เน้นย้ำให้ที่ประชุมปฏิบัติงานตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.โดยภายใน 3-9 เดือนต้องมีผลงานที่เป็นรูปธรรมและเกิดความต่อเนื่องในรถแมพขั้นที่ 2 เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม
ในส่วนของกองทัพเราเนี่ยจริงๆเราไม่ได้อยู่จุดยอดสุดเราก็อยู่กลางๆมีหน้าที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลเฉยๆส่วนแต่ละบุคคลที่ท่านไปทำในหน้าที่อื่นๆเป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายก หรือว่าเป็นในคสช.อะไรพวกนี้ก็ท่านก็รับบทบาทอื่นทำก็ทำในวงนั้นไปแต่ทุกอันก็ต้องมาบูรณาการกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายก็คือว่ามีการเลือกตั้ง ที่ถูกต้องเหมาะสม
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังกล่าวถึงการปฏิรูปกองทัพว่าจะเป็นไปตามนโยบายปฏิรูป 11 ข้อที่นายกรัฐมนตรีเตรียมการไว้และเห็นว่าการปฏิรูปทั้ง 11 ด้านต้องดำเนินการไปพร้อมกันเนื่องจากมีความสำคัญเท่ากันแต่สิ่งสำคัญคือการพัฒนาคนหากทำสำเร็จก็จะได้มีคนดีมาบริหารประเทศปัญหาต่างๆก็จะลดลงไปพร้อมย้ำว่ากองทัพให้กำลังใจและทำงานสนับสนุนนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มความสามารถ